ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะ ตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวด ปวดข้อเข่าปวด ปวด ปวดบอกไม่ถูกแล้ว
ปวดบอกไม่ถูกเนาะ
อ่า
ก็เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ปวดอะค่ะ ปวดยังไงอะค่ะ
ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
อืมเดินได้ยิน
เดินมันข้ามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะ เดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะ เวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด อ่าก็แป๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสักหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ด ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่ที่เป็นจริงๆนี่สองปี
สอง ปีที่เป็นหนักมากๆอืม
หนักที่สุดแล้วสองปีแต่ตั้ง
ค่ะแล้วเคยไปหาคุณหมอมาเลยคะ
เคยไปฉีดไอ้ไอ้เข้มที่มันโป่งอะ
ค่ะ
ที่เขาเส้นตรงนั้นไม่ไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
พอไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อืม อ๋อ ฉีดเป็นปีนะคะ ฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะ
อ่าไม่ให้
แล้วก็หลังทานล่ะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ตั้งทานแล้วที่ข้ามบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆ แต่ว่าเพียงทานไปแค่สองกล่องเนาะ
ใช่
สองกล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
ใช่ ให้แบบ มันก็ให้อะให้ดีกว่าเก่าอะ
ค่ะ แล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะ คุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
อือหือ ลูกค้านะคะ มีปัญหาปวดข้อปวดเข่า แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระอ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ เป็นนักการเมืองนะคะวันนี้
ครับ
วันนี้นะคะ คุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ โดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อ ก็คือเมื่อก่อนเคย
ประมาณสองเดือน
อ่า ทดลองทานตัวอื่นมาแล้ว แต่ว่าไม่เห็นผล
คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ ก็เห็นบุ๊กออก เอ่อ ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคน เอ่อ ลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดี แล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะ
ขึ้น
ก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซอง
ครับสอง
พอทานครบห้าซองหนึ่งกล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยไหมคะค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะ ช่วยเอ่อแนะนำนะคะว่ากรณีเอ่อคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
<laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะจะจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะ ก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะ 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 อืม โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ